สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะในรายการเกร็ดความรู้คู่สุขภาพโดยหมอพรเทพรายการที่มีเรื่องราวสาระน่ารู้ที่จะทำให้คุณและคนในครอบครัวของคุณมีสุขภาพที่ดีอย่างมีความสุขค่ะและในวันนี้ค่ะมีแฟนเพจถามกันเข้ามานะคะเกี่ยวกับระบบกรองน้ำ RO นะคะว่าสามารถกรองเชื้อโรคนะคะกรองสารปนเปื้อนหรือว่าแร่ธาตุได้จริงหรือไม่นะคะในวันนี้ค่ะเรามีคำตอบจากผู้รู้ด้านสุขภาพมาไขคำตอบให้กับผู้ชมทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับน้องส้มครับ
ก็ทางแฟนเพจอะค่ะถามมาว่าระบบการกรอง RO นะคะขั้นตอนมันเป็นอย่างไรบ้างคะ
คือ RO นี่ภาษาอังกฤษว่า reverse osmosis นะฮะ แปลว่ามีการดึงเอาน้ำข้ามแผ่นกรองที่ละเอียดมากขนาดแผ่นกรองนี่แค่โมเลกุลผ่านได้ใน1ส่วนต่อล้านเนี่ยมันเล็กกว่า1ส่วนต่อล้านถึงพันเท่าก็คือแปลว่ามันเล็กมากอะเอาง่ายๆอย่างให้มันละเอียดมากเพราะฉะนั้นมันอะไรผ่านไม่ได้เลยนอกจากว่าขนาดของโมเลกุลน้ำส่วนแร่ธาตุโลหะหนักอะไรเงี้ยจะผ่านไม่ได้เพราะมันใหญ่กว่าโมเลกุลน้ำเยอะนั้นเขาจะกรองหมดนะครับฝุ่นออกแน่ไม่เหลือแบคทีเรียสารพิษแร่ธาตุไม่เหลือหรอเลยดังนั้นมันก็จะปลอดภัยสูงและสะอาดคนที่กินน้ำ RO นี่คือคนที่ต้องมีปัญหาเรื่องหัวใจเพราะกินเค็มไม่ได้ก็ต้องเอาความเค็มออกไปหมดเลยคนที่เป็นโรคไตด้วยนะฮะก็จะได้ปลอดภัยจากพวกโลหะต่างๆมากขึ้นนะหรือน้ำประปามันกร่อยประปากร่อยกรองด้วยเครื่องกรองธรรมดาทุกชนิดไม่ได้ยกเว้น RO บริเวณประเทศไทยเราเนี่ยมันมีการใช้ยาฆ่าแมลงสูงมากเพราะสารปนเปื้อนจากสารเคมีต่างๆหลายส่วนเนี่ยมันก็ปนมากับน้ำในน้ำประปาส่วนใหญ่ก็จะจัดการออร์แกนิกฟอสเฟตไปหมดแต่บางทีมันก็ลงเหลือมาบ้างนะฮะการกรองใน RO จึงละเอียดและสะอาดมากเนื่องจากน้ำ RO นี่จะมีสภาพ pH เป็นกรดซึ่งร่างกายไม่ค่อยชอบฮะดังนั้นเราจะต้องกินของที่ฝาดฝาดอย่างเช่นพวกที่ฝาดขมทั้งหลายนี่นะจะมีสภาพเป็นด่างแล้วก็มีแคลเซียมแมกนีเซียมอยู่เยอะเช่นผักขมมะระพืชตระกูลถั่วทุกอย่างถั่วเหลืองถั่วดำฟักทองเม็ดฟักทองหรือว่าเยอะพวกกล้วยเนี่ยอย่างกล้วยเนี่ยนะสุดยอดนะกล้วยน้ำว้าดีกว่ากล้วยหอมด้วยก็จะมีสภาพเป็นด่างแล้วก็มีแมกนีเซียมแคลเซียมสูงมากข้าวกล้องอะโวคาโดช็อกโกแลตหนูชอบไหมช็อกโกแลต
ชอบมากเลยค่ะ
กินแล้วผิวพรรณผ่องใสหลับสบายนะงั้นถ้าคนที่กินน้ำ RO เนี่ยควรจะกินอาหารที่ผมพูดถึงวันหนึ่งต้องกินนมแก้วหนึ่งก็เพียงพอแล้วทดแทนแคลเซียมที่มีอยู่ในน้ำที่เรากรองทิ้งไปหมดถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้กินน้ำ RO การกินอาหารที่ผมกล่าวไปเมื่อครู่เนี่ยก็จะช่วยทำให้ร่างกายเราแข็งแรงด้วยก็ไม่เป็นไรนะฮะไม่ว่าจะกิน RO ไม่กิน RO ก็กินพวกนี้ด้วยน้ำ RO ไม่ได้มีอันตรายมากมายนะกลับเป็นประโยชน์มากกว่าโทษนะฮะถ้ามีโอกาสเราก็เข้ากับเกณฑ์ที่ผมกล่าวไปเมื่อครู่นี้นะฮะอยู่ในที่ที่น้ำกร่อยน้ำสนิมเลยน้ำเค็มนะแล้วก็บริเวณที่มียาฆ่าแมลงเยอะๆปนเปื้อนมาในน้ำมากแล้วก็กรองซะด้วย RO แต่กินแล้วก็ต้องกินอย่างที่ผมกล่าวด้วยผลไม้และถั่ว
ค่ะ
นมเป็นต้นครับโยเกิร์ตครับ
ค่ะและขอขอบคุณคุณหมอมากเลยนะคะที่วันนี้เนี่ยมีเคล็ดลับดีๆนะคะเกี่ยวกับระบบ
ครับ
RO มาฝากกับพวกเรานะคะ และใครที่อยากแชร์เกร็ดความรู้นะคะหรือว่าสาระเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพนะคะก็สามารถส่งมาทาง Inbox ได้เลยนะคะคุณหมอก็จะเลือก เนื้อหาที่มีประโยชน์นะคะมาตอบคำถามให้กับทุกท่านเลยนะคะและสุดท้ายนี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาเครื่องกรองน้ำดื่มระบบ RO ที่เหนือกว่าระบบ RO ทั่วไป เราขอแนะนำเครื่องกรองน้ำเซฟรุ่นโลมาพลัสด้วยการปรับสภาพน้ำเป็นด่างอ่อนๆ ช่วยปรับสมดุลภายในร่างกาย เพิ่มแร่ธาตุแคลเซียม และแมกนีเซียม สิทธิพิเศษสำหรับผู้ชมที่ติดตามรายการเกร็ดความรู้คู่สุขภาพ รับโปรโมชั่นสุดคุ้มจากราคาปกติ 17,900 บาท พิเศษเหลือเพียง 12,600 บาทเท่านั้น เพียงโทรมาที่เบอร์ 1210 หรือสั่งผ่านช่องทางออนไลน์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้ พร้อมแจ้งรหัสเซฟ 1210 กับแอดมินได้เลยค่ะ รีบหน่อยนะคะ โปรโมชั่นพิเศษตั้งแต่วันนี้ถึง 15 มีนาคม 2565 นี้เท่านั้นค่ะ